กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ มื้อนี้บ่าวแอมเราทงได้เดินทางมาติดตามตัวเลขกับน้าแก่นครับท่านผู้ชมเนาะ น้าแก่นนี่เพิ่นก็เป็นผู้ที่ฝันแม่นครับท่านผู้ชม งวดที่ผ่านมานี่สี่หกสี่หกเข้าจังๆเนาะครับเนาะเป็นเจ้าที่เจ้าทางอยู่ในป่าเนี่ยครับท่านผู้ชมเนาะ น้าแก่นนี่เพิ่นนอนอยู่หน้าครับท่านผู้ชม นอนอยู่หน้าเฮ็ดบ้านสร้างบ้านอยู่ทงไร่ทงนาครับ หลังเดียวโดดๆครับ เอฟ ซี อยู่ผู้เดียวครับตกกลางคืนมานี่เป็นผีเจ้าที่เจ้าทางสองผัวเมียมาหาครับท่านผู้ชมเนาะ ผมยินข่าวว่ามาบอกเลขสามตัวครับบ่าวแอมเราทงบ่พลาดครับ มาถามน้าแก่นทันทีครับว่า เลขสามตัวผู้เฒ่าเจ้าที่เจ้าทางนี่มาเขียนเลขใส่ในหน้าต่างครับท่านผู้ชมสิเป็นตัวใดครับท่านผู้ชมเนาะเพิ่นใส่ขีดถ่านไฟเขียนแม่นบ่ครับ
แม่นแม่น
เพิ่นใส่ขีดถ่านไฟเขียนครับ เอฟ ซี มารับชมรับฟังเรื่องเล่าวกันครับโอ้เฮียนคักครับ สวัสดีครับน้าแก่นสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ับ
สวัสดีค่ะน้าแก่นค่
แกนครับ สวัสดีครับ
ครับ
ะ
ครับมามื้อนี้สิให้เลขเด็ดครับ
ให้เลขเด็ด
ครับ
งวดก่อนนี่สี่หกติบ่ครับ
เต็มเต็มเลยครับ
เต็มเต็มเลย
ครับ
อืมติดตาม ด่วนครับผมยินข่าวบ่พลาดเนาะครับเอาไปฝาก เอฟ ซี พี่แก่นหรือว่าน้าแก่นต้องเฮาครับ
ครับ
ฝันว่าจังไดครับ
แน่นอนครับฝันเองครับ
ฝันดี
ฝันไอ้ว่า มี เจ้าที่เจ้าทานมาบอกครับ
เจ้าที่
ครับ
โอ้ เจ้าที่อยู่ไสครับนี่
ก็อยู่นี่ล่ะแถวน้ำป่าน้ำดอนเฮานี่ล่ะครับ
อืม อยู่ในป่านี่เนาะ
ครับ
ครับผม เป็น เป็นลักษณะใดครับเจ้าที่เจ้าทางนี่
เป็นมาเข้าฝันเข้าหยังนี่ล่ะครับ
มาเข้าฝัน
ครับ
งวดก่อนนี่เพิ่นมาเข้าฝันบ่หรือจังไดครับ
เออก็ นั่นล่ะครับ ตามที่บอกไปล่ะครับ
โอ้ มาบอกอีกอีกงวดนี้
ครับน่าจะน่าจะนำจะซ้ำอยู่นะครับ
ครับผม น่าจะซ้ำอยู่
ครับ
เป็นผู้เฒ่าหรือ ผู้เฒ่าผู้หญิงหรือผู้เฒ่าผู้ชายครับเจ้าที่เจ้าทางนี่ครับ
ก็ก็น่าจะเป็นผัวเมียล่ะครับ
เป็นผัวเมีย
ครับ
มาสองเลยบ่ครับนี่
ครับ
อืมครับผม ผู้เฒ่าเจ้าที่เจ้าทางสองผัวเมียเนาะ
แม่นครับ
เพิ่นมาเฮ็ดแนวใดครับ
ก็มาฝันเข้าฝันธรรมดานี่ล่ะครับมาบอกเลขนี่ล่ะครับ
บอกเลย
ครับ
ได้เพิ่นจดให้หรือเพิ่นเว้าครับนี่
ก็แม่นสิแม่นเขียนให้ล่ะครับ
เขียนใส่ไสครับ
ก็นำหน้าต่อหน้าต่างนี่ล่ะครับ
เขียนใส่หน้าต่าง
ครับ
ครับผม เลขสองตัวหรือสามตัวครับผม
ตามตัวครับ
สามตัว
ครับผม
ป๊าดโธ่เพิ่นเอาหยังเขียนครับ
เออก็น่าจะเอาเป็น พวกถ่านฟอกถ่านไฟล่ะครับ
เอาขีดถ่านไฟ
ครับ
อย่าว่าบ่าวแอมเราทงสอเด้อครับ เอฟ ซี เพราะว่าเพื่อความละเอียดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเพื่อความละเอียด เขียนสามตัวเลยบ่ครับ
แม่นครับ
ตัวไหนครับน้าแก่นตัวไหนครับ
ก็เป็นเก้าหนึ่งเจ็ดล่ะครับ
เก้าหนึ่งเจ็ด
ครับผม
เก้าหนึ่งเจ็ด เขียนใส่หม่องไหนครับเขียนใส่หม่องใด
อันละครับนะครับ
หน้าต่างบ้านนี่บ่ครับ
แม่นครับ
อืม บ้านเลขที่เท่าไหร่ครับ
บ้านเลขที่ก็ยี่สิบหกครับ
บ้านเลขที่สองหก
ครับ
อืมเลขสองตัวเพิ่นเขียนบ่ครับนี่
ตัวนี้ก็บ่ได้เขียนนะครับ เป็นแค่บ้านเลขที่เราซื่อครับ
อืมเขียนแต่สามตัวเนาะ
แม่นครับ
ครับผม บ้านเลขที่สองหกครับ เอฟ ซี สองหกก็สวยงามแต่อย่าลืมหมุนลงเป็นเลขเก้านำเนาะนะแก่น
แม่นครับ แม่น
ครับ โอ้แน่นอนแน่นอนเก้าหนึ่งเจ็ดที่บ่
ครับ
ครับ
ก็แล้วแต่ผู้ชมสิพิจารณาเบิ่งล่ะครับ
ครับผม เนาะ
ครับ
ครับผมนี่ล่ะก็ลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่ลองเบิ่งครับกับ นักแก่นของเฮาครับท่านผู้ชมเป็นตัวเลขที่สวยงามอีกชุดหนึ่งเนาะครับเนาะ บัดนี้เพิ่นเฮ็ดจังไดเจ้าที่เจ้าทาง เพิ่นขอกินนั่นกินนี่บ่อยากได้ส่วนบุญบ่หรือจังไดครับ
ก็บ่ว่าหยังได้ล่ะครับ
บ่ว่าหยัง
ครับ
เขียนแล้วก็หนีเลย
ก็ไปตั่วครับของ
โอ้ครับผม
เพิ่นมาให้โชคอะเนาะค่ะเนาะ
ครับผมอืมนี่ล่ะครับอยู่ในป่าในดอนนี่ล่ะครับ เอฟ ซี เนาะเพราะว่านาแก่นเพิ่นก็ อยู่หน้าบ้านอยู่หน้าเลยแม่นบ่ครับนี่เนาะ
แม่นครับทำอยู่นาครับ
ทุ่งนาครับผม ครับผม อยู่หน้าครับบ่ได้ขึ้นบ้านสร้างบ้านอยู่หน้าเลยครับท่านผู้ชมอยู่เดียวๆครับทางข้างนี่ก็บ่บ่มีบ้านคนเนาะครับท่านผู้ชม ครับเจ้าที่สองผัวเมียมาให้โชคใหญ่ล่ะครับท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวทีมงานเบาแอมเราทงสิจดไว้ให้แคปหน้าจออีกครั้งหนึ่งครับ กับขอบพระคุณนาแก่นหลายๆครับที่ให้แนวทางตัวเลขเด็ดๆสามตัวบนแล้วก็บ้านเลขที่เด็ดๆเนาะครับเนาะขอให้ถือรางวัลที่หนึ่งครับพี่แก่น มีโชคใหญ่ต่อเนื่องครับขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับครับผม
ขอบคุณค่ะน้าแก่น
ครับผมท่านผู้ชมตัวเลขของนาแก่นเนาะครับท่านผู้ชมเนาะเลขสามตัวครับเก้าหนึ่งเจ็ด เก้าหนึ่งเจ็ดครับบ้านเลขที่นี่เป็นสองหกสองหกครับ เอฟ ซี งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับขอให้มีโชคใหญ่ครับนาแก่นเนาะครับเนาะเป็นผีเจ้าที่เจ้าทางสองผัวเมียครับ เขียนเลขใส่หน้าต่างเห็นจะจะครับ เอฟ ซี เก้าหนึ่งเจ็ด เก้าหนึ่งเจ็ด บ้านเลขที่นี่สองหกครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมละทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเฮงเฮงรวยรวยครับ แต่อย่าหันเพิ่งไปใส่ครับ เอฟ ซี บ่าวแอมละทงสิพาไปเบิ่งของดีครับมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมกันครับ บ่าวแอมละทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่ล่อซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุครับ
ครับ